ค่ะ สวัสดีค่ะ ร้าน ว.เจริญแทรกเตอร์นะคะอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0804141669 085-087-6581 088-036-0853 ค่ะ เปิดบริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่8โมงเช้าไปจนถึงเกือบจะ6โมงเย็นไม่มีวันหยุดค่ะ แล้วก็ร้านของเราจำหน่ายเงินสดอย่างเดียวนะคะ หรือว่าลูกค้ายื่นกู้ผ่านธกส.ใกล้บ้านมานะคะ วันนี้เช้าวันที่ 29 ตุลาคม 2567 คันแรกค่ะเป็น Ford 6006 Ford 6006 ตัวรถใบดันดินแล้วก็มีผานพวนค่ะ 255,000 บาท MU 5501 ปี 62 ตัวรถใบดันดินแล้วก็มีผานพวนค่ะ ใส่ยางหลังให้ใหม่ ใส่หลังคาให้ใหม่ 449,000 บาท จอห์นเดียร์ 5045D ตัวรถใบดันดินผานพวน 339,000 บาท ใส่ยางหลังให้ใหม่ คูโบต้า L4708 เป็นตัว DT ค่ะ L4708 เป็นตัว DT รอสติกเกอร์จากศูนย์นะคะ ตัวนี้ยังไม่ทันได้แปะสติกเกอร์รุ่น เป็นตัว DT เป็นเสากลมน่าจะจดปี 5556 ค่ะ ตัวรถใบดันดินผานพวน ผานเป็นผานพวน 4 ใบนะคะ 345,000 บาทค่ะ 345,000 บาท ยางหน้ายางหลัง 70% เก็บเช็คสภาพบวกทั้งงานสีนะคะ ถัดมาค่ะ L4708 เป็นตัว SP เป็นเสาเหลี่ยมแล้วนะคะ ตัว SP จดปี 57 ตัวรถใบดันดินแล้วก็มีผานพวนใหม่ให้ตาเพชรใบ 22 5 ใบให้ แล้วก็ใส่ยางใหม่ให้อีก 4 เส้นนะคะ ใส่ยางหน้าใหม่ ใส่ยางหลังใหม่ เก็บเช็คสภาพไว้พร้อมใช้บวกทั้งงานสี 395,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ได้ยางใหม่ 4 เส้นแล้วก็ได้หางใหม่ด้วยนะ ท่านไหนที่หาคูโบต้า L4708 เป็นตัว SP อยู่ มีคันนี้ค่ะที่น่าสนใจในราคาได้ไปครบเซตทั้งหน้าทั้งหลังแล้วก็ได้ยางใหม่ด้วย ถัดมาค่ะ L3608 เป็นตัว DT เสากลมค่ะ 359,000 บาท ยางหน้า 70 ยางหลังเป็นยางหลังใหม่เป็นผานพวน เก็บเช็คสภาพทำสีไว้พร้อมใช้เช่นเดียวกันค่ะ L4018 SP ปี 64 เป็นรถตักนะคะ 399,000 บาท ตัวรถชุดตักถังถ่วง L5018 เป็นตัว DT ค่ะ ตัวรถใบดันดินแล้วก็มี ผานพวนใหม่ของตาเพชรใบ 24 นิ้ว 5 ใบค่ะ เก็บเช็คสภาพทำสีไว้พร้อมใช้ ปี 62 429,000 บาท L50 18 ตัว DT นะคะ ปี 62 429,000 บาท ถัดมาค่ะ L5018 เป็นตัว DT ปี 60 เก็บเช็คสภาพไว้พร้อมใช้เหมือนกันค่ะ ตัวรถใบดันดินผานพวน ใส่ยางหน้าให้ใหม่ 419,000 บาท ถัดมาค่ะเป็น L5018 SP ปี 64 ตัวรถใบดันดินแล้วก็มีผานพวนค่ะ 469,000 บาท ถัดมา L5018 SP ปี 65 800 ชั่วโมง ตัวรถใบดันดินแล้วก็มีผานพวนค่ะ ตรงตามรุ่นตามสเปคที่ออกมาจากโรงงานนะคะ สวยเดิมทั้งคันค่ะ 555,000 บาทค่ะ ถัดมาค่ะ L3218 SP ปี 64 ตัวรถใบดันดินผานพวนค่ะ ตรงตามรุ่นตามสเปคนะคะ สีเดิมทั้งคันค่ะ 295,000 บาท ถัดมา L4018 SP ค่ะ ตัวรถใบดันดินแล้วก็มีผาน 3 นะคะ ผานบุกเบิกเป็นผาน 3 ปี 64 370 ชั่วโมง 399,000 บาทค่ะ ถัดมา L4018 SP ปี 66 318 ชั่วโมงนะคะ ตัวรถใบดันดินผานพวน ตรงตามรุ่นตามสเปคนะคะ สวยเดิมทั้งคันเป็นรถคัดเกรดมานะคะ 459,000 บาทค่ะ ถัดมาค่ะ M6240 SUH นะคะ ปี 65 ตัวรถใบดันดินแล้วก็ผาน 3 650,000 บาทค่ะ ตัวขุดมันนะคะมี 12,500 แล้วก็มี 13,500 ค่ะ ของมือสองก็มีนะคะ 7,000 บาทค่ะ ยกล่องมือสองของปอเสรี 10,000 บาทนะคะ ริปเปอร์ 2 เมตร 4 ขา 19,900 ค่ะ ค่าสปริง 11,000 บาทค่ะ ผานพวนใบ 22 ของตาเพชรเป็นของใหม่ 29,500 ค่ะ หากเป็นใบ 24 36,500 ริปเปอร์ 4 ขา เมตร 80 17,000 บาทค่ะ ยกล่อง DCK เมตร 80 ราคา 18,500 ค่ะ ถังปุ๋ย 9,900 ผาน 4 ตาช้างใส่ 36 ใส่ 40 แรง 35,000 ค่ะ ผาน 3 ผาน 4 ใส่ 47 ใส่ 50 29,000 นะคะ แล้วก็ผานพวนค่ะ ผานพวนของพวก32 แรงนะคะ พวงละ 25,000 ค่ะ แล้วก็มีDC 60 ก็ยังอยู่นะคะ รถเกี่ยวข้าว DC 60 95,000 อยู่อีกแปลงหนึ่งนะคะ แล้วก็ด้านหลังเราก็จะมีเป็น KRT 140 พัดนะคะ เป็นตัวท็อปสุดนะคะ ตัวรถใบดันดินแล้วก็มีผาน 3 95,000 บาท มีเล่มทะเบียนให้ด้วยนะค่ะ KRT 140 พัดค่ะ มี PTO ด้านหลัง 95,000 บาทนะคะ แล้วก็มีเป็นกระบอกช่วยยกค่ะ 95,000 บาทค่ะ รถไถก็มีเยอะแยะมากมายหลากหลายรุ่นนะคะโรตารี่ของใหม่ของบริษัทโชคชัย เมตร 60อยู่ที่ 49,000 เมตร 80อยู่ที่ 55,000 ค่ะ แล้วก็พวกมือสอง RX 165E อย่างเงี้ย สวยๆ ใช้งานมาน้อยๆ ก็ 40,000 ปลายๆค่ะ เมตร 90เก่าเก็บบริษัทของโชคชัย 45,000 นี่ค่ะ เครื่องอัดฟาง 199,000 บาท RX 183 47,000 ค่ะ RX 183 47,000 ตัวตัดหญ้าของตาเพชร 1 เมตรอยู่ที่ 23,500 ค่ะ เมตร 20อยู่ที่ 25,500 เมตร 40อยู่ที่ 27,500 มีเพลาปั่นมาให้เรียบร้อยค่ะ มาตรฐานส่งออกเลยนะคะ บริษัทของตราเพชรค่ะ สินค้าดีมีคุณภาพนะคะ รถไถมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถ ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ ตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ 080 414 1669 085 087 6581 นะคะ